ไม่ใช่ chef table ธรรมดานะนี่เป็นแชมป์
จะมีครั้งหนึ่งที่รักเสมอ ส่วนวันนี้นะครับก็จะ
อืมเห็นพูดแล้วน้ำลายสอเลยค่ะเชฟ จานเก๋เอาสองตัวก็ได้นะคะ
ได้ฮะได้ฮะ
สาวๆจะมองกล้องนิดนึงได้ไหมดูดิสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืมนี่เนื้อหรือสำลีเนี่ย สวัสดีค่ะ ชาว Chollada Channel ค่ะ วันนี้เก๋มีนัดนะคะที่สุขุมวิทยี่สิบสี่ ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันที่ต้องบอกว่าเป็นการรวมแบบ Master Chef หรือว่า Chef Table ที่ดีที่สุดของประเทศไทยเนี่ยมารวมกันในเว็บนี้เลยนะคะ ทั้งเว็บและแอปพลิเคชันเนี่ยชื่อ potioneer นั่นเอง ได้เวลาแล้วนะคะ ตามมา เราเนี่ยมีนัดดินเนอร์พิเศษแต่ก่อนที่จะไปดินเนอร์แล้วไปรู้คอนเซปต์ของแพลตฟอร์มล่าสุดที่เกี่ยวกับเรื่องเชฟนะคะ มาทั้งทีเนี่ยก็ต้องรู้ให้จริงใช่ไหมคะมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่นะคะน้องพลนั่นเองค่ะเจ้าของเจ้าของโปรเจกต์นะคะว่า potioneer นั่นเองพลเล่าที่มาที่ไปให้เก๋ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า potioneer เกิดจากอะไรแล้วมัน
คือด้วยคอนเซ็ปต์ของ potioneer เนี่ย เราเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมเชฟนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากรายการ
ค่ะ
Top Chef Master Chef หรือเชฟจากโรงแรมสี่ดาวห้าดาว อาจจะได้รับผลกระทบจากโควิดใช่ไหมครับ แล้วก็อยากจะเริ่มแบบทำคอร์สเมนูพิเศษ
ค่ะ ครับผม
แล้วเขาก็ต้องการเวทีใช่ไหมครับ เราเนี่ยในฐานะที่เป็นแพลตฟอร์ม แล้วก็รวบรวมเขามาคนที่เป็น foodie หรือชอบที่จะทานอาหารแนวแบบ chef table private dining เนี่ยได้ book เชฟส่วนตัวเลยนะฮะผ่านแพลตฟอร์มของเราแล้ว
เลือกสถานที่เลือกเชฟเลือกอาหารได้หมดเลยทุกอย่าง
อืม
และกติกาคนที่จะเข้ามาแบบว่าใช้บริการแบบแพลตฟอร์มนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
ขั้นตอนแรกเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน potioneer เราจะมาพบกับหน้าแรกนะคะ ด้านบนจะเป็นสถานที่ให้เลือก รอบนี้เราจองมาทานกันที่ potioneer House ค่ะ คลิกเข้ามาจะมีเชฟให้เลือกหลากหลายเลย ครั้งนี้เราจองมาทานเป็นเชฟบาสค่ะ เลื่อนลงมาที่ด้านล่าง เรากด Request Private Dinner จากนั้นกรอกชื่อ จำนวนแขกที่จะปิดรอบมาทานทั้งหมดกี่ท่าน กดปุ่ม Confirm ใส่วันเวลานะคะ แล้วกดปุ่ม Confirm ค่ะ แอปพลิเคชันก็จะพาทุกท่านมายังส่วนของ Booking Details ใส่รายละเอียดลงไปนะคะ ว่าเราปิดรอบจองมาทานเนื่องในโอกาสอะไร แอปพลิเคชัน potioneer นะคะ พิเศษมากๆ ตรงที่มีระบุการแพ้อาหารได้ด้วย ทางแอปนะคะ ก็จะมี list รายการไว้ให้แล้วนะคะ และเราสามารถกรอกให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ หากเราทราบ หรือถ้าเราไม่ทราบนะคะ เราสามารถ Copy Link ให้เพื่อนทางแชทได้เลย ให้เพื่อนกรอกกลับมานะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ และจะมีหมายเลข โอ ที พี หก หลักนะคะ มาที่เบอร์เรา เพื่อเป็นการระบุว่าเราสามารถจองได้เรียบร้อยหรือยัง เพียงเท่านี้เองค่ะ ตัวแอปนะคะ ก็สามารถแชทกับเชฟได้โดยตรง เราสามารถกรอกรายละเอียดเข้าไปได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มาในส่วนของการชำระเงินค่ะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะชำระแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการโอนนะคะ หรือใช้เครดิตการ์ดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถปิดรอบจองเชฟกับ potioneer ได้แล้วค่ะ
แล้
ครับ
นี่ต้องถือว่าเราเนี่ยใหม่มากๆเลยนะ คือเรียกว่าเก๋เนี่ยเป็นช่องแรกของ YouTube เลยนะคะที่มีโอกาสเนี่ยมาแบบมารีวิว potioneer นี่เพราะว่าเนี่ยเพิ่ง launch ไปไม่กี่วันเนี่ยเราก็ตามมาติดๆเลยค่ะ วันนี้เป็นคอนเซปต์อะไรแล้วเป็นเชฟใครคะ
วันนี้ครับเรามีเชฟบาสนะครับซึ่งเป็น
ครับ
winner Top Chef Thailand Season สาม
ค่ะ
นะครับเชฟบาสเนี่ยจริงๆก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร Hungry Nerd นะครับแล้วก็ร้านโคแบงคอกอยู่แถวราชพฤกษ์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนวันนี้เราก็ได้รับโอกาสพิเศษและกันที่มีเชฟบาสเนี่ยมาทำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
private dining ให้กับพวกเราเลยนะครับ
และแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่แบบจองเชฟมาแล้วแบบมี private dinner แบบนี้เนี่ยสามารถเข้ามาในแอปนะคะนอกจากเลือกเชฟแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีเมนูในแต่ละวันนะคะที่เราเลือกให้ด้วยซึ่งนี่ของเก๋เป็นเชฟบาสก็จะเป็นเมนู และที่สำคัญวันนี้ค่ะอย่างที่บอกเราเป็นรอบพิเศษนะคะก็จะมีเซอร์ไพรส์เมนูด้วยซึ่งเซอร์ไพรส์ก็ไม่ได้เขียนไว้ในนี้งั้นจะเซอร์ไพรส์ได้ไงถูกไหมคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเชฟเขาจะแนะนำอะไรกันบ้าง
Winner Top Chef Thailand Season สาม
เปิดตัว เชฟแล้วค่ะ
นะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
ค่ะ
เชฟบาร์นะครับก็มีครั้งหนึ่งที่รักเสมอ
นี่ไม่ใช่ chef table ธรรมดานะนี่เป็นแชมป์เลยนะ
ส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับ potioneer โดยเฉพาะนะครับผมเพราะว่าเป็นคอร์สสำหรับผมเองเลยนะครับ ตัวข้างล่างนะครับที่จะเป็นตัว crispy เนี่ยจะเพิ่มความกรอบก็คือตัว tapioca cracker ก็คือเราเอาสาคูอะครับมาต้มนะครับแล้วก็ใส่ flavor ที่เราต้องการลงไปจากนั้นเราเอาไปอบให้แห้งก่อนที่จะนำมาทอดกรอบนะครับตัวที่เป็นปลาก็คือปลาทูน่านะครับเราใช้ yellowfin tuna นะครับผสมกับน้ำยำสไตล์ไทยนะครับแต่ที่สำคัญคือเราจะมี truffle oil ข้างในลงไปด้วยถึง texture ของไข่กุ้งที่อยู่ข้างในนะด้านบนก็จะเป็น summer truffle นะครับ
จานแรกนะคะดูสิคะแบบว่าไม่ห่วงเลยอะแต่ว่าเห็นมาเต็มๆเลยชอบมากเขาบอกว่าถ้าใครปากไม่ใหญ่ให้กินสองคำคุณผู้ชมกินไหวไหมคะคำเดียวเนี่ย อืม จานเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ผม บี บี เอจุฬาครับแต่ว่ามีความที่ชอบ
เป็นแซลมอนดูสิ
ชอบไอทีก็เลยเคยไปทำงานสตาร์ทอัพมาแล้วก็มีทีม
หลายคนชอบบอกเนี่ยอาหารจานเล็กๆแบบนี้กินอิ่มไหมเขาจะทำหลายๆจานมาพอจานสุดท้ายก็จะอิ่มพอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดกินจานเดียวเนี่ยอิ่มไหม ไม่อิ่ม
จานนี้จะมีชื่อว่า Signature Home Smoke Salmon นะครับตอนของการทำนะครับตัวแซลมอนเนี่ยเราจะนำมาเคียวเคียวคือการหมักโปะด้วยเกลือน้ำตาล แล้วก็ผิวเลมอนรวมถึงวอดก้าและก็ใบ dill นะฮะจากนั้นเราจะโปะตัวแซลมอนทั้งชิ้นเลยนะครับเป็นเวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับเสิร์ฟคู่กับแซลมอน roll นะครับแล้วก็ตัว dressing เนี่ยก็จะเป็น citrus dressing ที่ผสม mustard seed ลงไปนะครับสีเหลืองๆที่เห็นอยู่รอบนี้ก็คือ yuzu gel นะครับแล้วก็ pickled radish นะครับไม่ว่าจะเป็น green radish แล้วก็มี red radish รวมถึงตัวที่เป็นบีทรูทด้วยนะครับผมจะ
เชฟบาร์นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์ European ไทยนะคะ อืม อร่อยมากแซลมอนลมควันอันนี้อร่อย ก็ pairing กับ white wine ด้วยนะ ตาหวานไปอีก ตาจะปิดแล้วเนี่ย จานที่สองนะคะฮอกไกโด scallop ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับต้องเน้นไซส์ใหญ่หน่อยอันนี้เรามันเป็นเกรดซาซิมิ
อ๋อ
สามารถทานดิบได้นะครับ ที่สำคัญคือเขาเรียกว่า juicy ของมันนะก็ยังมีความหวานที่ยังฉ่ำอยู่ข้างในคือเราจะไม่ทำเป็นแบบ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ cook นะครับ เราก็จะใช้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
เห็นพูดแล้วน้ำลายสอนะคะเชฟ จานเก๋เอาสองตัวก็ได้นะคะ
ได้ฮะได้ฮะ
เออทำไมถึงแบบว่าเป็นเชฟล่ะคะ เชฟตอบว่า
ไม่รู้จะอะไรครับที่ผมพูดจริงๆ ไม่ได้แบบไม่ได้ fake
ชอบแบบนี้นี่เชฟไม่ประดิษฐ์เลย
เป็น pan-sear ฮอกไกโด scallop นะครับความสุกแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยก็ยังดูดิบๆอยู่แต่สามารถทานได้นะ แล้วก็ตัวที่อยู่ถัดมานะครับตรงกลางก็จะเป็น roast cauliflower puree หรือว่าเป็นดอกกระหล่ำที่เอาไป roasted ก่อนก่อนที่จะมาทำ puree นะครับก็จะมีกลิ่นหอมของดอกกระหล่ำข้างๆถัดมาที่เป็นสีเหลืองนะก็จะเป็น pumpkin cake นะครับหรือเค้กฟักทอง เจลที่เห็นก็จะเป็น apple gel จานนี้แนะนำให้ทานรวมกันทั้งหมดนะครับจะอร่อยมากๆนะครับ
มีสี apple gel ด้วยอ่ะ ความเป็นเชฟอะเนาะนี่ค่ะ กินอย่างนี้ทุกอย่าง อืมวันนี้อร่อยอ่ะ อร่อยเนอะช่วยแพนไปดูเพื่อนร่วมโต๊ะของเราหน่อยสิคะ สวยทุกคนเลยอ่ะ สาวๆจะมองกล้องนิดนึงได้ไหมดูดิสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ
Atlantic Snowfish นะครับ ผมจะเอาไปซูวีกับ butter ผิวเลมอน แล้วก็tarragon กลิ่นหอมแล้วก็ texture ของตัว Snowfish เนี่ย ก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะครับด้านล่างนะครับทางซ้ายนะฮะที่เห็นก็จะเป็นตัว green pea ผัดกับตัวเบคอนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นใบ baby rocket นะครับ ส่วนตัวซอสนะครับผมใช้ beurre blanc beurre blanc ก็เป็น classic French cuisine อีกซอสหนึ่งนะครับผมครับส่วนคุณผู้หญิงด้านสุดท้ายนะครับ ซอสก็จะต่างไปนะจะเป็น
คุณปุ๊กค่ะ
velouté เป็น fish velouté ผมจะเอาเศษปลานะครับมาทำเป็นตัวซอส แล้วก่อนที่จะมาใส่พวก mirepoix ต่างๆนะครับ reduce เอาตัวกลิ่น flavor ของตัวปลาเนี่ยออกมาก่อนที่จะทำเป็น velouté นะครับเพื่อคุณโดยเฉพาะนะครับ
พี่ปุ๊กผู้ซึ่งแพ้ทุกสิ่ง เข้ากับชุดเลยอ่ะ ดูสิ เห็นไหม กินปลาไปต้องถือกระเป๋าไปด้วยใช่ไหมโอเค ของอัปปาจี้ค่ะ ปลาหิมะนั่นเองอร่อยมาก Snowfish
Main course จานนี้นะครับก็จะใช้ beef เป็นวัตถุดิบหลัก ก็คือเราจะใส่เทคนิคโดยการที่จะมีเห็นเป็นคล้ายๆ marbling มี layer อยู่ข้างในนะครับ โดยเอาเนื้อมาประกอบชิ้น แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเราจะ roll ด้วย chicken mousse เสิร์ฟคู่กับฟัวกรานะครับ ตัวนี้จะเป็น rouille ฟัวกราจากฝรั่งเศสนะครับ ตัวทาร์ตที่เห็นนะครับก็จะเป็น sweet potato tart นะครับ ด้านบนของ baby carrot ก็จะเป็น aioli sauce นะครับผม ตัวซอสที่กำลังจะเสิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นเบอร์รี่จูนะครับ
เนื้อลายสวยมากเลยค่ะเชฟ ทานเนื้อก็ทานกับไวน์แดงนะคะ เป็นเนื้อนะคะแล้วก็มีแบบไก่แบบไก่บดอะทาน wrap ข้างนอก โฟกาจริงๆอาหารจานแบบหรูๆมันต้องมีแบบตับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมนี่เนื้อหรือสำลีเนี่ย ดูแล้วเนี่ยอยากจะมีบรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยสามารถเลยนะคะเข้าไปที่ potioneer ได้นะคะ คุณสามารถเลือกเชฟ เลือกอาหารที่ชอบ เลือก location ที่คุณอยากให้เชฟเนี่ยไปทำอาหารให้จะที่บ้านคุณที่ทำงานออฟฟิศหรือจะแบบสถานที่จัดงานได้หมดเลยค่ะ potioneer ก็ตอบโจทย์ให้ทุกคนค่ะ
ขนมหวานจานนี้ก็จะมีองค์ประกอบ สอง อย่างหลักก็คือตัวแรกที่เป็นสีน้ำตาลที่เป็นคาราเมลนะครับ เป็นคาราเมลมูสนะครับ ข้างในจะมี layer นะครับ layer จะเป็นเจลส้มกับ sponge cake อยู่ข้างในนะครับ ด้านข้างที่เห็นนะครับก็จะเป็น homemade ยูสุซอเบต์นะครับเป็นแล้วก็ผงเขียวๆก็คือผงชาเขียวนะครับ ส่วนด้านนู้นนะครับเป็นจานพิเศษท่านเดียวนะครับ
จานพิเศษอะค่ะ
ก็จะเป็นไอศครีมยูสุนะครับ ก็จะมีเจลลี่สองแบบนะครับ จะมีgreen tea jelly Earl Grey jelly special อยู่คนเดียวเลยนะครับ
จานพิเศษ
ว้าว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ take take two เองค่ะพี่ take two โคอิ่มแค่ไหน always have a space for dessert นะคะ
แต่พี่อิ่มไม่ใช่เหรอ
อิ่มแล้ว เอ๊ะเอ๊ะไอศครีมดีๆเขาจะตักเอาช้อนแบบนี้นะเขาจะเอาสกู๊ปมาทำแบบช้อนสองคันเห็นไหมดูสิคิดต้องว่าเดทมีความรู้สิ อืม สดชื่นมาก เสียดายจังเลยที่ทีวีไม่สามารถชิมรสได้ นะ เป็นมูสมูสไข่ไข่ อร่อยอ่ะกูไม่ชอบกินเยลลี่เดี๋ยวเรากินให้ก็ได้นะ นี่นะคะคอร์สสุดท้าย dessert นั่นเอง ถือว่าเป็น chef table ที่อิ่มนะ เอาจริงบางที่จะน้อยมากเลยเราก็ต้องกลับไปกินแบบ บางทีกิน chef table เสร็จต้องกลับมากินข้าวที่บ้านต่อนะคะอย่างที่เห็นแล้วนะคะว่ามีทั้งหมด ห้า คอร์สนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบบรรยากาศการทานอาหารแบบนี้ หรือว่าคนที่รักคนที่พิเศษหรือคนในครอบครัวนะคะ ก็ไปดูกันได้ที่ potioneer นะคะสำหรับวันนี้เก๋เนี่ยอิ่มมากๆเลยไม่น่าเชื่อเลยปกติเนี่ยพวก fine dining เนี่ยมันจะน้อยๆ แต่ว่าวันนี้เชฟบาสจัดมาพอดีมากๆเลยละค่ะ และนี่แหละค่ะโฉมหน้านะคะเรียกว่าแขกรับเชิญกลุ่มแรก ๆ เลยใช่ไหมคะเชฟขา
ใช่ครับตื่นเต้นมากเลย
ชอบไหมคะ
ชอบอร่อยทุกอย่างหมดเกลี้ยงแบบไม่เหลือ
อาหารอร่อยที่ว่าดีแล้วจะบอกว่าเพื่อนร่วมโต๊ะที่ดีเนี่ยทำให้เราสนุกไปด้วยนะคะ วันนี้มีโอกาสได้รู้เรื่องราวของน้องๆหลายๆคนไม่เปิดได้ของไว้จะดีมากเลยนะทุกคน
หญิงหญิงอัดไว้
โอ้ยขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามดูแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe กับ Chollada Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ